สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สตอรี่ล่าสุดหลังโดนปลด เปิดสตอรี่ล่าสุดบิ๊กเอ็มตัดพ้อหลังทำพลาดครั้งใหญ่จนโดนปลดสายฟ้าแลบ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดโพสต์ของบิ๊กเอ็มพระเอกดัง หลังทำพลาดครั้งใหญ่ จนเขานั้นโดนช่องดังปลดสายฟ้าแลบ กลายเป็นข่าวใหญ่ต้นปี 2566 เมื่อช่องเจ็ดสีนั้นได้โพสต์ประกาศปลดฟ้าผ่านักแสดงดังบิ๊กเอ็มกิตฤทธิ์โดยโพสต์ระบุข้อความว่า ช่อง 7 HD ขอแจ้งยุติสัญญานักแสดงในสังกัด #CH7HD วันที่ 6 มกราคม 2566 การยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 HD ของคุณกิตฤทธิ์บุตรพรหมสถานีขอแจ้งว่าได้ใช้สิทธิ์ยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของคุณกิตฤทธิ์บุตรพรหมโดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ในขณะที่บิ๊กเอ็มกิตฤทธิ์พระเอกดังได้เผยภาพยุติสัญญาของช่อง 7 และข้อความระบุว่า ตลอดเวลา 9 ปีที่ผ่านมา คือช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดในชีวิตผม ขอบคุณสำหรับทุกโอกาสครับ และโพสต์ระบุข้อความสตอรี่ว่า ความหวังเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้ฉันผ่านช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดไปได้ และในวันนี้เราจะพาทุกท่านเปิดโพสต์ล่าสุดของบิ๊กเอ็มพระเอกดัง หลังทำพลาดครั้งใหญ่ จนเขานั้นโดนช่องดังปลดสายฟ้าแลบ โดยงานนี้เขานั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า การจมอยู่ในความผิดพลาดของตัวเองในอดีต จะยิ่งถ่วงชีวิตให้หนักและก้าวต่อไปลำบาก คุณจึงต้องให้อภัยตัวเอง และเริ่มเก็บสะสมความทรงจำกันใหม่ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ